สวัสดีค่ะ วันนี้มาเอาใจชาวสีม่วงใช่ไหม เดี๋ยวหนูให้ดูโทนแบบว่า ออกโทนแบบสีม่วงๆนะคะ ถ้าใครแบบว่าอยากเสริมในเรื่องของแบบว่าความสุขความสบายใจรู้สึกผ่อนคลายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าใครที่แบบพี่ๆคนไหนที่ชอบแบบนอนไม่ค่อยหลับอย่างเงี้ยค่ะ ใช้โทนสีนี้ได้หมดเลย แต่ละสีก็ยังแบบว่านำพาในเรื่องของความมั่งคั่งด้วยนะคะสำหรับหิน โทนสีม่วงเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ Amethyst ก่อนเลย อันนี้ตัวเข้าใหม่เลยสำหรับตัวนี้จะเป็นเกรดงานอุรุกวัยนะคะ อันนี้แสงธรรมชาติเลย ความใสของเขาคือแบบว่าใสมากและเนื้อถือว่าเป็นเกรด 2A เลยค่ะ AA ค่ะ เกรด 2A งานอุรุกวัยนะคะ ใส่นอนได้ ใครที่รู้สึกว่าปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวปวดหัวชอบนอนไม่หลับอย่างเงี้ยค่ะ น้องขอแนะนำเลยใส่ เพราะน้องก็ใส่บ่อยมากเหมือนกันค่ะ แต่ส่วนใหญ่น้องจะชอบใส่ซูเปอร์เซเว่นใช่ไหมที่เคยพูดหรือเล่าให้พี่ๆฟังตลอดเนาะ นี่เลย อันนี้แสงธรรมชาติสีก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ สวยสวย อย่าลืมบอกราคาไปใช่ไหมคะ ตัวนี้ไซส์ 10 มิล หิน Amethyst อุรุกวัยไซส์ 10 มิล จะอยู่น้องจัดโปรอยู่ที่ 500 บาทนะคะ พร้อมกับส่งฟรีทุกชิ้น ปลายทางก็ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ สีสันตามนี้เลย โอเค 500 บาทเนาะ เดี๋ยวเราให้ดูแบบโทนที่ราคาใกล้เคียงกันก่อน ต่อไปก็เป็น Amethyst เหมือนกัน แต่ตัวเนี้ยเขาเรียกว่า Amethyst ติดปวกหรือ Auralite ใน Amethyst บางคนก็จะชอบเรียกโป่งขาม บางคนก็เรียกแก้วนางขวัญอย่างเงี้ยค่ะ ก็ใช่หมดเลยเนี่ยค่ะ ก็เป็นเหมือนหิน Amethyst คล้ายๆสีนี้ แต่ว่าสีจะอ่อนกว่า แล้วก็เขาจะขึ้นเหมือนเป็นปวก เป็นโป่งขามอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยเหมือนมีชีวิตด้วยเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกัน สรรพคุณก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ก็เหมาะสำหรับใครที่แบบค้าขายด้วยนะ ค้าขายของที่แบบว่าไม่ได้เป็นสินค้าที่จำเป็นในชีวิตมากมาย สินค้าที่มีราคาสูงอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ได้เหมือนกัน บางคนอ่ะชอบคิดว่าตัวนี้เหมือนซูเปอร์ 23 นะ แต่ก็คือหนึ่งในแร่ของซูเปอร์ 23 ค่ะ Auralite นี่นะคะ เนี่ยแร่ชัดมาก ตัวนี้ไซส์ 10 มิลค่ะ น้องจัดโปรอยู่ที่ 500 บาทเหมือนกัน ส่งฟรี เก็บปลายทางก็ฟรีนะคะ เดี๋ยวสำหรับการติดต่อหรือการสั่งซื้อ เดี๋ยวน้องจะ ทิ้งไว้ให้ใต้โพสต์นะคะ ใต้ลิงก์ เดี๋ยวน้องส่งลิงก์ให้ พี่ๆจะได้ง่าย หรือใครที่จะสามารถแอดไลน์ได้ก็แอดไลน์มา เดี๋ยวน้องทิ้งการสั่งซื้อให้นะคะ ต่อไปตัวนี้ก็เป็น Amethyst เหมือนกัน เขาเรียกว่า Amethyst Lavender นะคะ สีก็จะประมาณนี้ น้องมีไซส์ 10 มิล 10 มิลนะคะ ตัวนี้นี่เลยค่ะ สีเขาจะเป็นประมาณนี้เลย สรรพคุณเหมือนกันเลยค่ะ แต่เพียงแค่ว่า การขึ้นควอตซ์หรือโทนสีของหินจะแตกต่างกันไปนะคะ ไซส์ 10 มิลน้องโรตีจัดโปรที่ 500 บาทเหมือนกันค่ะนี่เลยแล้วก็น้องมีอีกไซส์หนึ่งก็คือไซส์ 12ก็จะไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยไซส์ 12 มิลน้องจัดโปรอยู่ที่ 600 บาทพร้อมส่งฟรีนะคะ อันนี้เป็นโทนนี้ต่อไป คุณไซเนี่ยนะคะให้คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์นี่อันนี้จะออกแบบเหมือนเนื้อเกล็ดเนื้อพลอยหินเนื้อพลอยไม่ได้เป็นรอยแตกนะคะรอยขึ้นเนื้อพลอยเนื้อหินจะเป็นประมาณนี้เลยตัวนี้ไซส์ 10 มิลสำหรับคุณไซให้คนรักคนเมตตาคนอุปถัมภ์ไซส์ 10 มิลน้องโรตีจัดโปรอยู่ที่ 1,200 บาทนะคะพร้อมส่งฟรีค่ะนี่เลย ใครชอบชิ้นไหนก็ก๊อปรูปแล้วก็สอบถามน้องได้ตลอดเนี่ยสีจริงๆเขาก็ประมาณนี้เลยอันนี้คือสีแบบสีคือไม่ได้โดนแสงโดนอะไรเลยนะคะสีแบบสีตามธรรมชาติเลยค่ะ ต่อไป ชารอยสำหรับชารอยนะคะสำหรับ ความหมายก็คือแบบว่าให้มีความรู้สึกแบบ สบายใจจรรโลงใจหรือให้มีพลังมีกำลังใจอย่างเงี้ยค่ะใครที่มีความรู้สึกว่าตัวเองจิตตกบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะใช้หินชนิดนี้ได้ดีค่ะจะทำให้เรารู้สึกแบบมีความเชื่อมั่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะมีพลังมีกำลังใจเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้ไซส์ 10 มิลสำหรับหินชาลอยน้องจัดโปรอยู่ที่ 1,200 บาทส่งฟรีเหมือนกันช่วงนี้น้องจะมีโปรโควิดจะเป็นอย่างนี้ทุกเดือน <laughs> ส่งฟรีเก็บปลายทางก็ฟรีมีของแถมให้ด้วยใช่ไหมโอเค นี่เลย หิน Super Seven นะคะเดี๋ยวเราให้ดูน้องมี2เกรดเนาะแต่ให้ดูเกรดนี้ก่อนสำหรับราคาเบาๆเกรดนี้ก็แร่ชัดเหมือนกันแต่การขึ้นควอตจะไม่เหมือนกันเฉยๆอีกเกรดหนึ่งการขึ้นควอตมันมีหลากหลายเกรดเกรดก็คือความสวยของหินในการขึ้นควอตเนี่ยค่ะเส้นสายสีอะไรเงี้ยอย่างตัวนี้ก็คือเป็น Super Seven เหมือนกันแต่ก็เกรดราคาเบาๆหน่อยก็จะอยู่ที่ ไซส์ 10 มิลน้องจัดโปรที่ 800 บาทส่งฟรีเหมือนกันนะคะนี่ค่ะใครชอบแบบเกรดไหนก็บอกได้แต่ถามว่าการขึ้นควอตแร่มีไหมก็ชัดเหมือนกันนี่เลย แต่สำหรับเกรดนี้เนี่ยตอนนี้น้องมี2ชิ้นก่อนเนาะนี่การขึ้นควอตจะไม่เหมือนกันเห็นไหมแต่ถ้าสีหรืออะไรก็คล้ายๆกันค่ะ ไซส์ 8 มิลนะคะไซส์ 8 มิลน้องจัดโปรอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะพร้อมส่งฟรีเหมือนกันนี่เลยการขึ้นควอตเงี้ยค่ะจะชัดกว่า นะคะไซส์นี้จะ อยู่ที่ 11 มิลนะคะ 11 ถึง 12 มิล เนี่ยค่ะการขึ้นควอตเนี่ยการขึ้นแร่การขึ้นอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้น้องจัดโปรที่ 1,500 บาทนะคะพร้อมส่งฟรีค่ะแล้วก็มีหิน ซูเปอร์ 23 ซูเปอร์ 23 น้องก็มี2เกรดเหมือนกันแต่ให้ราคาเท่ากันนะคะไซส์ 10 มิลอยู่ที่ 1,200 บาทเหมือนกันค่ะ สำหรับคุณสมบัติก็คือรวมจบครบอยู่ที่นี่หมดเลยร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงช่วยในเรื่องของเมตตามหานิยม เรื่องของสุขภาพเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยคือรวมหมดเลย โอเคสำหรับโทนสีม่วงก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะคะพี่ๆสนใจชิ้นไหนก็ทักหรือสอบถามน้องโรตีเข้ามาได้เดี๋ยวน้องส่งรายละเอียดแล้วก็ส่งภาพส่งราคาส่งความหมายเพิ่มเติมให้นะคะ ใกล้สิ้นเดือนแล้วเดี๋ยววันที่1ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆตลอดไปตลอดกาลรวยๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ